สวัสดีค่ะทุกคนอ่าวันนี้นะคะจะมาแกะจุ่มตัวนี้เลยค่ะ manchao นี่ว้าวซึ่งเราก็ซื้อมาหนึ่งบล็อกนะคะ ในหนึ่งบล็อกเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกจุ่มนะคะ นี่ตัวน้องให้ดูตัวก่อนเลยดู เออ ตัวที่เราอยากได้นะก็คือตัวนี้ หัวน้องเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ตัวน้องจะเป็นสีชมพู หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นตัว secret ที่เห็นของคนอื่นนะคะ ก็คือเขาจะเป็นตัวแบบสีรุ้งๆอ่ะ เออ สีเขาจะเป็นรุ้งๆ ซึ่งแบบว่าน่ารักมากนะคะ เริ่มเลย เริ่มจากการแกะซีลก่อนเลย เรามาแกะซีลกันก่อน อืม จึ๊บ เหนียวมาก อู้สติกเกอร์เขาเหนียวมากค่ะทุกคน อืม โอเคได้แล้ว อืม นี่ขนาดยังไม่เปิดจุ่มนะและนี่คือบล็อกที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ดูในกล่องก็จะมีทั้งหมดหกจุ่มเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุ่มแรกกัน ว้าว กล่องเขาน่ารักมากนะคะ ที่ขนาดแค่กล่องอะ อืม ซึ่งเราก็จะแกะเหมือนเดิมนะคะ คือแกะจากก้นกล่องเนาะ เพราะว่ากล่องมันจะได้ไม่เสียนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่อยากได้เนี่ย เราก็จะได้เอาไปขายต่อ อึบอึบ อู้ จากก้นกล่องกาวเหนียวมากค่ะ แกะจากก้นแล้วมันจะเสียแทนหรือเปล่าเนี่ย ก้นกล่องกาวเหนียวมาก เปลี่ยนใจค่ะทุกคน แกะข้างบนดีกว่า ข้างล่างกาวเหนียวมากอะ อ่ะ โอเค ข้างบนน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย เราหลบก่อน เรายังไม่เห็นการ์ดนะคะทุกคน อืม อ่า ซองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซองจะเป็นเรียบๆ ไม่มีตัวการ์ตูนอะไรเลย ตื่นเต้น เฮ้ย ตัวแรกเราก็ได้สีนี้เลยทุกคน เฮ้ย น่ารัก น้องน่ารักมาก เขามีสายมาให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถห้อยกระเป๋าได้เลย ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะคะ เฮ้ย อุ้ย อุ๊ย น้องชูสองนิ้วด้วยอ่ะ อ๋อ น้องเขาเป็นแบบชูสองนิ้ว อุ๊ย น้องน่ารักมากอะ ขนนุ่มมากอะ อุ๊ย คือการ์ดเขาใหญ่มากอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแกะจากก้นใช่ป่ะ เราจะเห็นการ์ดเลยอะ เพราะว่าการ์ดมันนอนมา ว้าว น่ารัก พอเราได้ตัวที่เราอยากได้แล้วเราก็แอบคิดนะว่า secret จะยังได้ไหม มาดูจุ่มที่สองกันค่ะ ปึ๊บ อืม ว้าว จุ่มที่สองจะได้อะไรนะ เฮ้ย สีชมพู สีชมพูน้องเป็นกระต่ายนะคะเฮ้ย น่ารัก สีชมพูว้าว เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปว่าเราจะได้อะไรวิ แอบหวัง secret นะ แอบหวัง secret นะรอบนี้จะได้หรือเปล่า คลิปที่แล้วเราเคยได้ secret ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะอยากให้ลอง ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่เรารีวิวน้อง Baby Three นะคะเวอร์ชันสามไว้ซึ่งเราแกะได้ secret เออถ้าใครอยากอยากเห็นแบบนาทีที่เราได้ secret อะไรอย่างเงี้ยลองย้อนกลับไปดูที่คลิปนั้นได้นะคะ คลิปนี้จะได้ไหมนะ ชึบ ว้าว เราตื่นเต้นทุกกล่องที่แกะเลยอะทุกคน ทุกคนว่าอันนี้จะเป็นสีอะไร เราเดาว่ามันน่าจะเป็นสีเขียวเรายังไม่เห็นการ์ดนะ เดาถูก อุ้ย สีเขียวก็น่ารักอ่ะ อุ้ยสีน้องคือแบบตะมุตะมิมาก เดี๋ยวเราจับเท้าน้องนิดนึงก่อนน่ารักอ่ะเป็นแบบ ไดโนเสาร์ ดูข้างหลังเขาดิ อุ้ยขนนุ่มมากอ่ะทุกคน ขนนุ่มมากอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะหมันเขี้ยวอ่ะ ว้าวน่ารักเราเหลืออีกสามจุ่ม จะได้ secret ไหมนะ เราจะได้ secret ไหมนะ ต่อไปจุ่มที่สี่ค่ะ ตาง ว้าว ทายสิอันนี้สีอะไรลองทายสิ อืมมันมีสีอะไรบ้างนะ เราว่าอันนี้น่าจะสีส้ม จึ๊บ อะสีฟ้าอุ้ย น้องเป็นวัว น้องเป็นวัวน่ารักอ่ะดูสีดิ เข่าน้อง เข่าน้องน่ารักมาก อ๋อ โอ้ อุ้ย ทำไมหน้าน้องน่ารักจังเลยอ่ะอ๋อมือแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเมื่อกี้สีม่วงมันชูสองนิ้วใช่ไหม อันนี้สีฟ้าเขาเป็นมือแบบ อย่างเงี้ย อุ้ยขนนุ่มอ่ะ เราชอบอ่ะ ขนนุ่มมากเลยอ่ะทุกคน อืม เราก็ยังคาดหวัง secret อยู่นะคะ เรายังมีลุ้นอยู่นะคะ อีกสองจุ่มสุดท้าย จุ่มที่ห้าค่ะ เฮ้ย จุ่มรองสุดท้ายแล้ว นี่ไง สีส้มจริงๆด้วย สีส้มค่ะทุกคน สีส้มนะ น้องคืออะไร อ่า น้องเป็นหัวส้มนะ น้องเขาทำตาแบบเจ้าเล่ห์ข้างหนึ่งนะคะ <laughs> จุ่มสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ทุกคนว่าเราจะได้สีอะไร ตอนนี้นะคะ เราได้ไปทั้งหมดห้าสีแล้วนะคะ ก็คือสีส้ม สีเขียว สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีฟ้าเนาะ เฮ้ย เราจะได้ตัวนี้เหรอ อันนี้คือสีอะไร อุ้ยน้องเป็นสิงโตนะคะ น้องเป็นสิงโตออกสีแบบเหลืองๆทองๆ หรือน้ำตาล จุ่มนี้จะเป็น secret ไหมนะ มา ลองแกะ วับ ตื่นเต้นจัง อุ้ย เราไม่ได้ secret นะทุกคน แต่สิงโตน่ารักมาก สิงโตมีแผงที่คอด้วย เออ เอาจริงๆไหม หน้าน้องเหมือนหมีมาก แต่ว่าใส่ที่คาดผม เออ แต่จริงๆน้องเป็นสิงโต น่ารัก น้องชูสองนิ้วนะคะ จ้า ว้าว และนี่ก็เป็นหกตัวที่เราจุ่มได้ค่ะ ว้าว และนี่คือสองตัวที่เราอยากได้นะคะ ว้าว เย้ คลิปนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ซีเนาะ ก็ไม่เป็นไร แต่เราได้สองตัวนี้แล้วที่เราอยากได้ เย้ ขนนุ่มมากๆเลยอะ เหมือนเขี้ยวอะ ส่วนสีตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีที่ น่ารักอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นสีที่แบบว่าเราไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะอยากได้นะ แต่ว่า พอได้ออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ คือน้องน่ารักทุกตัว ทุกตัวจริงๆ แบบดูดิ คือสีเขาจะมีความแบบพาสเทลพาสเทลนะคะ เขาไม่ได้แบบสีแป๊ดนะ พอมันเป็นสีพาสเทลมันก็เลยดูแบบละมุนมากอะไรอย่างเงี้ย บวกกับแบบตาเขาจะเป็นสีเดียวกันกับสีตัวเลยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบน่ารักมากอะ ดูดิ โอเค ก็ให้น้องสองคนนี้นะคะ ปิดคลิปลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย